สวัสดีครับผม นายรัตนรักษ์เกาะกาการนะครับ ชื่อเล่นชื่อแม็กนะครับพวกเราก็มาจากสังกัด Armory Gaming นะครับ ชื่อในเกมผมชื่อ เอ จี Smack เป็นกัปตันทีมครับ เป็นตำแหน่ง support ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนกรลุกพันธ์เมธีนะครับ ชื่อเล่นชื่อไฟนะครับ ชื่อในเกมชื่อ เอ จี Advisor ครับผม เล่นวัตสันตำแหน่ง ไอ จี แอล Support ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายภูดิตสุธนพฤกษ์ครับ ชื่อเล่นชื่อโอกี้นะครับ ชื่อในเกม เอ จี โอกี้ครับ เล่นตำแหน่งเป็นเวทครับ ตำแหน่ง Attacker ครับ
ก็นะครับการเตรียมตัวในการซ้อมของเราอะคือเราก็จะมีการนัดวันแล้วก็เวลาจากเว็บของรายการแข่งอะครับเขาก็จะมีเหมือนสร้างห้องซ้อมให้เรา แล้วเราก็ไปลงทะเบียนเอาสล็อตในห้องซ้อม ซ้อมกับโซนของ Southeast Asia แล้วก็มีจากโซนอื่น เช่นแบบทีมมาจากออสเตรเลีย เราก็จะได้รู้แผนของแต่ละโซนว่าโซนเอเชียแผนเป็นยังไง แล้วก็โซนต่างประเทศแผนเป็นยังไงครับ ในเรื่องการจัดวางตำแหน่งของโอกี้จะเป็นตัวที่เอาตัวรอดได้ง่าย ก็เลยเป็นตำแหน่ง attacker คือจะตำแหน่งแรกสุดเพื่อเข้าไปหาศัตรู หรือว่าเข้าไปดูพื้นที่ในการเล่นก่อนล่วงหน้าไฟก็คือจะเป็น ไอ จี แอล ไอ จี แอล คือ in game leader คือเป็นคนสั่งแผน ตัวละครของไฟคือจะเป็นจะเป็นตัวละครที่อยู่หลังสุด แล้วก็สามารถเห็นพื้นที่ได้กว้างมากที่สุด ส่วนผมนะครับผมก็เป็น support ก็คือผมจะเป็นคนที่กันศัตรูครับจากระยะไกลไม่ให้เพื่อนโดนโดนยิงได้ง่ายครับ ก็นะครับในการแข่งที่จะถึงนี้นะครับ ก็มี หกสิบ ทีมที่ผ่านเข้ารอบจากการคัดจากทั่วทั่วทุกมุมโลกอะแล้วก็จะมีจากการเชิญก็มีจากรายการอื่นด้วยคือทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีมครับแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทีมเนี้ยก็จะไปคัดอีกทีหนึ่งเพื่อให้หา ยี่สิบ ทีมสุดท้ายไปแข่งรอบ grand final
ก็ข้อผิดพลาดที่ผ่านมาของทีมก็หนึ่งเลยคือ เรามีเวลาไม่ค่อยตรงกันครับผม บางคนก็จะว่างช่วงกลางวัน บางคนก็จะว่างช่วงเย็นอะไรเงี้ยครับทำให้การซ้อมไม่ค่อยตรงกัน แล้วก็เวลาไม่มากพอครับผม ส่วนเรื่องข้อผิดพลาดของแต่ละคนก็คือ ก็จะอ่านเกมไม่ขาด อ่านแผนไม่ขาด การตัดสินใจที่ช้า แล้วก็ปัญหาหลักๆก็น่าจะเกิดจากการที่ขาดประสบการณ์ ก็ผมก็แก้ไขมาเรื่อยๆครับผม
ครับก็รู้สึกกดดันนิดหน่อยครับ เพราะว่าเป็นการแข่งระดับโลกครั้งแรกของพวกเราทั้งสามคนเลยครับ แล้วก็เราก็จะได้เจอกับผู้เข้าแข่งขันคนอื่นที่เก่งมากๆจากทั่วทุกมุมโลกเลยครับ ก็ถ้าถามว่าคาดหวังอะไรไหมก็จากการแข่งครั้งนี้ก็อย่างที่แน่ๆก็คือคาดหวังอันดับหนึ่งอยู่แล้วครับ เพราะว่าใครๆก็เราไปถึงระดับนี้แล้วเราก็อยากเป็นแชมป์โลกกันใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยเราเราแพ้ไปไม่ว่าจะรอบไหนก็ตามเนี่ยแต่อย่างน้อยก็เราก็ได้ประสบการณ์จากการแข่งในครั้งนี้ก็แค่นั้นผมก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากติดตามพวกเรา Armory Gaming Apex ด้วยนะครับ ก็พวกเราจะไปแข่งวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ ที่เท็กซัสนะครับ ขอบคุณมากครับ